ขออนุญาตเดี๋ยวเมย์กำลังวิเคราะห์ ผมกำลังคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์คืนนี้คุณผู้ชมฮะที่ดูกันจำนวนมากหลายหมื่นคนเลยเนี่ยนะเดี๋ยวผมต้องสอบถามคุณจตุพรเพราะคุณจตุพรบอกอยู่ได้กี่วันนะเมย์
ไม่เกิน7วันยืนได้ไม่เกิน7วันแล้วก็อยู่ได้2-3วันก็เก่งแล้วใช่ไหมคะพี่ตู่
ทำไมคุณจตุพรอ่ะเดี๋ยวเขาจะคุณจตุพรมาพอดีนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมอยู่กับคุณจตุพรพรหมพันธ์คืนนี้ผมอยากทราบทำไมอยู่เกิน2วันก็ดีแล้วคุณจตุพรถามง่ายๆเลยทำไมมั่นใจว่าอยู่ไม่รอด
ครับผม เรื่องนี้มันใหญ่มากนะและมันไปไกล
เปิดเสียงหน่อย
แล้วก็เนี่ยนะครับบทเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือใจความเนื้อหา ที่คุณอุ๊งอิ๊งคุยกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ย
อืม
มันเข้าข่ายลักษณะเนี่ยนะครับเหมือนตัดหัวแม่ทัพภาคสองส่งเป็นเครื่องบรร
อืม บรรณาการ
ทางฝั่งเป็นเครื่องบรรณาการให้กับฝั่งทางการกัมพูชา
ครับ
ชี้นะครับชี้ตัวว่า แม่ทัพภาคที่สองเนี่ย นะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเป็นคนของฝ่ายตรงกันข้าม
อืมอืม
พูดเอาเท่ นะครับเรื่องที่ว่าแผ่นดิน
อืม
เรื่องแผ่นดินไทยเข้ามาก็
ครับ
นั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ เทคนิคในการเจรจา
อืม
แต่ว่าเป็นการด้อยค่านักรบแม่ทัพที่มีหน้าที่ในการรักษาดินแดน
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับซึ่งเดิมเนี่ยมีปัญหาเรื่องกระทรวง
อ่าใช่
แต่ว่ายังไม่มีการปรับพ้นทีแต่เขาประกาศถอนตัว
ครับ เออ ถอนเลย
โดยเลือกหัวข้อนี้เลย
อืมทำอ่ะเอาทีละช็อตกันนะคุณจตุพรคือประเด็นที่ทุกคนอยากรู้เลยผมก็อยากรู้ว่าทำไมฮุนเซนถึงกล้าขนาดนี้ณตอนนี้ทั้งที่เราเห็นว่าความสัมพันธ์เขาดีคุณจตุพร
คือต้องเข้าใจว่า สมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็เป็นนายกร่วม 40 ปี
ครับ
ก่อนที่จะถ่ายทอดให้กับฮุนมาเน็ต
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่าเนี่ยนะครับว่าการพูดจริงพูดเท็จ ที่สำคัญก็คือว่าน้ำเสียงในวันที่ 15 เนี่ย กับน้ำเสียงของวันที่ 16 ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
วันที่ 15 เต็มไปด้วยเหมือนถ้อยคำที่ฉอเลาะเอาใจคนแก่
อืม
แต่ว่าวันที่ 16 เนี่ยแข็งกร้าว
อืมอืมอืมใช่ใช่
ผมเนี่ยนะครับในชีวิตนี้มีโอกาสนั่งร่วมโต๊ะกับสมเด็จฮุนเซน
ครับ
นะครับหลายครั้งบางครั้งก็คุณทักษิณก็มาร่วมหลายครั้ง
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเรื่องการข่าวในประเทศไทย
อืม
การวิเคราะห์การเมืองในประเทศไทยนะครับซึ่งผมเคยวิเคราะห์กับพรรคพวกฟังว่า สิ่งที่คุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนนั่งแลกเปลี่ยนกันมานั้นเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าสมเด็จฮุนเซนเหนือกว่ามากในทางการเมือง
โอ้โห
การวิเคราะห์เนี่ยนะครับผลภายหลังตามมาเนี่ย 90% เนี่ยสมเด็จฮุนเซนเขาถูก คุณทักษิณนี่ผิดเลยนะ
อืม เช่นพี่ตู่ทุกทีมีเช่นให้ฟังไหมที่คนดูกำลังติดตามมีเช่นไหมที่ว่าฮุนเซนวิเคราะห์ถูกแต่ทักษิณผิด
ทีนี้เนี่ยนะครับ เช่ น เอา ว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องไม่ยุบสภานะ
อืม
เพราะว่าถ้ายุบสภาแล้วจะสูญเสียทุกอย่าง
โอ้โห
แต่ว่าคุณทักษิณไม่เชื่อ
โอ้โห
ยุบสภาแล้วก็ผมก็มาถามคุยกันตอนตีหนึ่ง
ครับ
ผมก็ถามว่าตอนนั้นเนี่ย คุณสุเทพจะหยุดชุมนุมไหมสองพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมจะส่งลงรับสมัครรับเลือกตั้งไหมจะบอยคอตเลือกตั้งไหม
ครับ
คุณทักษิณบอกว่าเนี่ยนะครับอย่างไรคุณสุเทพต้องหยุดประชาธิปัตย์ต้องส่งลง
โอ้โห
ปรากฏว่านะครับ พอหลังจากนั้นผมก็บอกถ้าท่านคิดอย่างนั้นก็ท่านก็ดำเนินการก็ยุบสภาโครมปรากฏว่าผิดทุกข้อเลย
อืม
ทั้งที่สมเด็จฮุนเซนก็เตือนว่าอย่ายุบเด็ดขาด
อืม
เห็นไหมนี่ผมยกตัวอย่างแล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวครับ
อ๋อเหรอ คุณเซนมองออกขนาดนี้เลยเหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
ถูกต้องคือทางการข่าวเขานั่งวิเคราะห์เนี่ยนะครับ
ครับ โอ้โห
เขาเหนือกว่ามาก ทีนี้เนี่ยนะครับ
เออ ครับ
ที่คุณวิ่งก่อนหน้านี้พยายามที่จะอธิบายเนี่ยนะครับในเรื่องตัดเน็ตตัดไฟเนี่ย
อืม
ว่าทางการกัมพูชาเข้าใจผิด
อืมใช่
ผมก็บอกผมก็เคยอธิบายว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้าใจผิด
ครับ
ทางการกัมพูชาเนี่ยเขามีการข่าวที่ชัดเจน ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า พอเรื่องที่มันเปลี่ยนน้ำเสียงเนี่ย คือฝ่ายค้านกัมพูชาเนี่ยเขาจับจุดเรื่องความสัมพันธ์ของสองตระกูลเนี่ยนะครับของสองประเทศเหมือนกับประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอน้ำเสียงของคุณอุ๊งอิ๊งเปลี่ยนไปเนี่ย แน่นอนที่สุดนะเขาเริ่มให้นะครับเขาก็วางเลย วางยุทธศาสตร์เลย
อืม
ให้คุณมาเน็ตนายกรัฐมนตรีนะครับออกมาสู้ที่คุณอุ๊งอิ๊งแถลงที่บ้านพิษณุโลกก่อน
อืม
นะครับเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม ครับ
ต่อมาเนี่ยครับให้รองนายกน้องชายของคุณมาเน็ตนายพลอุตมาดี
อ่าใช่
นำประชาชน150,000 คนชุมนุมเรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติ
ครับ
หลังจากนั้นสมเด็จฮุนเซนก็คลิปนี้ก็ออกมา
ปล่อยคลิป อือหือ
แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ป้องกันว่าทางการไทยจะปฏิเสธว่าเป็น AI
อ่า
ก็นะครับก็โพสต์ดักเลยว่าเนื้อความเต็มใน17 นาทีที่เผยแพร่ใน 9 นาที
<laughs> ใช่ใช่ใช่เออเออ
แล้วในคลิปนี้เนี่ยนะครับที่เขาต้องบันทึกเนี่ยเพราะว่าเป็นการเจรจาเรื่องความสำคัญของชาตินะครับผ่านหน่วยงานต่างๆไม่ต่ำกว่า80
อืม ใช่
คน
ใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับ
โอ้โหแสบจัง
ความเป็นจริงเนี่ย
เออ
คุณวิ่งต้องเอะใจดิว่าสมเด็จฮุนเซนเขาระมัดระวังการใช้คำพูด
ครับ
ตอนแรกที่ผมฟังคลิปนี้ครั้งแรกเนี่ยนะครับที่ยังไม่ยอมรับเนี่ย ผมเนี่ยนะครับกับล่ามเนี่ยกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่ว่าคุยตรงหรือคุยผ่านโทรศัพท์นะครับผ่านล่ามเนี่ยนะครับอย่างผอ.อ้วนเนี่ยผมก็เคยคุยกันหลายครั้งนะครับ
อื ม
ผมจำคือน้ำเสียงเนี่ยโอ้ใช่แล้ว
อ๋อตั้งแต่ฟังเลยถูกไหมว่ายังไงไม่
นะครับ
AI แน่ๆเพราะรู้จักหมดตัวบุคคลในล่ามก็รู้จัก
ไม่ไอ้นะครับเพราะ ถูกต้อง นะครับโดยเฉพาะล่ามเนี่ยนะครับเขาเป็นคนกัมพูชา
อ๋อ ครับ
ความจริงก็รู้จักกันดีนิสัยใจคอก็ดีกัน
อืม
แต่ว่าเขาก็ทำหน้าที่ในการแปล นะครับซึ่งก็เวลาที่ผม ไปวงกับสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณ
ครับ
ท่านผอ.งวดก็ทำหน้าที่ในการแปล
อืมครับครับ อืมเพราะฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่าเขาเดินเกมต่อเราเนี่ยก็คือเขาเป็นต่ออยู่แล้วตั้งแต่สมัยอดีตวิเคราะห์สถานการณ์ขาดแต่ครั้งนี้สิ่งที่เขากำลังดำเนินการตามแผนเขานี้จุดประสงค์เขาคืออะไรที่ฮุนเซนกำลังทำตอนนี้เอารัฐบาลล้มเหรอหรือว่ายังไงคุณจตุพร
คือ ผมว่าเนี่ยนะครับเขาคงเห็นซึ่งความไม่จริงใจ
อ๋อ
นี่เรื่องใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับ
เออ
ว่าคลิปอันเนี้ยนะครับคุยในตอนเย็นของวันที่15มิถุนา
ครับ
วันที่มีการประชุม JBC ในวันสุดท้าย
อ่ะใช่ ครับ
ตรงกับวันที่กัมพูชาเนี่ยครับส่งเรื่อง3ปราสาท1ช่องบกเนี่ย
อืม
ส่งไปยังศาลโลก
ครับ
ตรงกับที่ไทยแพ้ที่ศาลโลกเนี่ยครับเรื่องปราสาทพระวิหารเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเย็นวันนั้นเนี่ยมันก็ผิดฟิลอยู่แล้วแล้วทางคณะกรรมการ JBC ไทย ก็ไม่ยอมแถลงกัมพูชาแถลงฝ่ายเดียวมีปัญหาเรื่องแผนที่1:200,000 กว่าที่ทางการไทยจะออกมาตอบโต้ทาง
อืม ครับ
Facebook ก็ยามวิกาลแล้วนะ
<laughs> ถูกฮะ
เห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ช่องว่างนี้ทำให้คุณอุ๊งอิ๊งได้ไปคุยทีนี้ลีลาการเจรจาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นเทคนิคการเจรจาตอนหาเสียงเวลาตระบัดสัตย์ก็บอกว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียงเห็นไหม
อืม อืมอืม
แต่ว่าพอมาเจรจาเนี่ยเอานักรบของตัวเองแม่ทัพของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องสังเวยอ่ะนะครับไปด้อยค่าเขาอ่ะว่าพูดเท่ๆอย่างนั้น
อืม อืม อืม
ว่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเป็นคนของฝั่งตรงกันข้าม
ครับ
หมายความว่าอย่างไง
อืมซึ่งจุดประสงค์คุณเซนเขาต้องการอะไรที่เขาปล่อยคลิปคุณจตุพร
เห็นไหม ผมยังดูว่านี่นะครับก็คือว่า ผมว่าอย่างที่เราก็มองเห็นว่าเขาคงวิเคราะห์สถานการณ์ในประเทศไทย
อืม
ว่ามันไปได้ยากและสิ่งที่เขาแบกมาตลอดเนี่ยนะครับและถูกฝ่ายค้านเนี่ย กล่าวหาเนี่ยคือหมายความว่าดูเสมือนว่าฝ่ายค้านมีไม่กี่คน
อืม
แต่ว่าคนระดับเขาเนี่ยเขาดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ครับ
ผมเคยนั่งคุยกับเขานะครับผมก็บอกว่าเอาบ้านเมืองเบ็ดเสร็จขนาดนี้ยังกังวลอะไรกันอีก
เออ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ชวนเขาไปกินข้าวบ้านเขาก็ไป
อืม
ปรากฏว่าไปจับตัวเขาและประกาศยึดอำนาจดีที่เขามีกำลังส่วนตัว
อืมเขาระวังอืม
เห็นไหมเขาก็เคยโดนเรื่องเหล่านี้
เออ เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจึงระมัดระวัง
ครับ
เขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีกองกำลังส่วนตัวในขณะนั้น
อืมอืม
มีกองทัพและมีกองกำลังส่วนตัว
ครับ
คือเขาเนี่ยครับเขา และขณะเดียวกันเขาก็บ่มเพาะ ทางฮุนมาเน็ต
อืม
นะครับรอบข้างของฮุนมาเน็ตก็เป็น คนร่วมรบกับสมเด็จฮุนเซนมาแทบทั้งสิ้นเพราะเขาเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง
อ่า อ่ะใช่คุณจตุพรเดี๋ยวผมขอแทรกเนี่ยคุณจตุพรถ้าสมมุติว่าเขาเกิดทำแล้วเกิดล้มรัฐบาลได้มันไม่เป็นผลเสียกับฮุนเซนเหรอเพราะในเมื่อถ้ารัฐบาลยังเป็นเพื่อไทยเขายังคุยได้ง่ายกว่านะคุณจตุพรมองยังไง
นะครับและ คือความจริงนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับสภาพต่างๆนั้นเนี่ยเขาคงจะแบกกันไม่ไหวกันอีกต่อไป
อืม
เพราะนี่นะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ย
คำว่าแบกไม่ไหวคืออะไรฮะฮุนเซนแบกรัฐบาลนี้ไม่ไหวเพราะอะไร
คือ ไม่คือความว่านี่นะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ซีกของสมเด็จฮุนเซนนั้นเนี่ยนะครับเขาเป็นฝ่ายอ้าแขนรับ และเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับไม่ว่าตอนคุณยิ่งลักษณ์ออกก็ออกทางกัมพูชานะครับคุณทักษิณจะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทางการกัมพูชา
ครับ อืม ใช่
นะครับแม้กระทั่งพี่น้องเสื้อแดงหลบหนีหนีภัยก็กัมพูชา
เออ
เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับที่พาดมาถึงผมเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไปพบแต่ไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัยเท่านั้นเอง
อ่าอ่า
นะครับ
อ่าต่อฮะ
ทีนี้ผมก็มองว่า เขาก็ย่อมวิเคราะห์สถานการณ์ในประเทศไทยว่ารัฐบาลเนี่ยคงจะไปยากกันแล้ว
อืม
นะครับและท่วงทำนองของคุณวิ่งอย่างที่ผมบอกกัน2 วันเปลี่ยน2 เสียงไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เห็นปลายทางว่า
อืม
ทุกอย่างถ้ามันเป็นเทคนิค นะครับระดับเขาเนี่ยเขาพลาดอะไรไม่ได้เลย ผมเคยนะครับนั่งฟังทีมงานเขาวิเคราะห์กันว่าเลือกตั้งอบตเนี่ยชนะเกือบทั้งประเทศแพ้เพียงแค่15อบตเองนะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก
ครับ
แห่งนั้นที่เขาแพ้เพราะอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองแบบการเมืองทั่วไปฝ่ายค้านมีเพียงไม่กี่คนแต่เขามองว่าถ้ากระแสประชาชนมันไม่ใช่เนี่ยจำเรื่องกรณีไอ้กบสุวรรณันท์
อ่ะจำได้จำได้จำได้ฮะ
สุวรรณันท์นะ คนเข้าใจพอกระแสไปเข้าใจผิดเผาสถานทูตเลยอารมณ์กัมพูชาก็เป็นอย่างนั้นสมเด็จฮุนเซน
อืม
นะครับและที่เขาปกครองกันได้ก็คือการสร้างกระแสชาตินิยม
เดี๋ยวก่อนนะคือผมกำลังเข้าใจถูกไหมที่คุณจะมาคือที่เขาต้องเอาท่าทีแบบนี้เพราะเขารู้สึกไม่ไว้ใจคำพูดของรัฐบาลชุดนี้กับท่าทีของนายกถูกไหม
คือดูท่วงทำนองเอา
อ่า
คือภาษามันเห็นซึ่งความไม่จริงใจนะแม้กระทั่ง
ไม่แต่คุณจตุพรผมมองข้ามช็อตอีกอันหนึ่งลองแลกเปลี่ยนกันถ้าสมมุติเกิดรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้อยู่จริงเอาเป็นรัฐบาลชุดอื่นเอ้าคุณเซนก็คุยยากกว่าอีกนะอ่ะถ้าผมมองมุมกลับ
คือ โดยข้อเท็จจริงอาจจะคุยกันได้ง่ายก็ได้นะเพราะมันไม่ต้องแบกรับ ในการรับผิดชอบข้อกล่าวหาฝ่ายค้าน ของทางกัมพูชาเองซึ่งปั่นกระแสคือหมายความว่าถ้ารัฐบาลฮุนมาเน็ตหรือรัฐบาลฮุนเซนในอดีต
อ๋อ
นะครับชาตินิยม10ฝ่ายค้านมันไป100เนี่ย
อ๋ออ๋อเข้าใจละคือเขากำลังต้องการเล่นเกมชาตินิยมเพราะกระแสเขาตกอย่างนั้นหรือเปล่าคุณจตุพร
คือเขาปกครองด้วยยาวนานเรื่องชาตินิยม
เออ
และนี่นะครับถ้ากระแสเนี่ยนะครับ
คือกล้าหักกับมิตรให้ประชาชนดูเลยว่านี่คือมิตรแต่มันเหมือนกับมันไม่ซื่อกับเราผมกล้าหักดิอย่างเงี้ยเหรอ
คือทำให้เห็นเขาเอากัมพูชามาก่อนเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อกัมพูชาต้องมาก่อนเออ
คือหลักการเดียวที่ผมพูดเรื่องแยกระหว่างมิตรภาพกับเรื่องประเทศหลักการเขาก็เดียวกันนั่นแหละ
อ่าใช่ อ๋อ แต่ในระยะยาวเนี่ยคุณผู้ชมฮะเออไม่คุณผู้ชมคุณจตุพรแต่ในระยะยาวเนี่ยการที่เขาจะกลับมาคุยกับนายกอุ๊งอิ๊งหรือแม้แต่พ่อเขาเนี่ยนะฮะมันก็แทบไม่ได้นะถ้าเขาทำให้รัฐบาลนี่มีปัญหา
คือที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับผมว่าเนี่ยคือเขาต้องไม่ลืมว่าเขาเป็นทหารที่รบ
อืม
ถูกขังผ่าน ทุ่งสังหารสงครามล้างเผ่าพันธุ์มาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับเขาบ่มเพาะจนกระทั่งเป็นผู้บัญชาการฐานบก
อืม
ฮุนมานีก็เป็นรองนายกเนี่ยนะครับก็เป็นนายทหารระดับสูงเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขารู้อยู่แล้วว่า อย่างไรคุณอุ๊งอิ๊งก็คงจะอยู่ไม่นานในท่ามกลางกระแสนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระหว่างทหารกับทหารเนี่ยเจรจามันก็จบกันเร็วใช่ใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่
เออ
พอถึงเวลามันมองกันเป็นอีกอย่างนะเพราะในทางการเมืองมันต้องมารับ
อืม
ในเรื่องที่ฝ่ายค้านเนี่ยรุกกล่าวหาทุกวัน
อ๋อ
และถ้าอารมณ์คนกัมพูชายุคโซเชียลมีเดียเนี่ย
เออเออเออ
คนมันเหลือเชื่อมันพลิกภายในพริบตานะ
เออใช่
มันไม่ใช่จำนวนเสียงสสฝ่ายค้าน
อืม
ในสภาเสียเมื่อไหร่แต่กระแสประชาชนถ้ามันไม่ใช่เนี่ยและต้องยอมรับว่าเขาอยู่มานานเกิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องบริหารให้มันทันอยู่เสมอตื่นตัวอยู่เสมอตื่นเต้น Amazing อยู่ตลอดเวลา
ว่าไม่ได้ไปหัวกับตระกูลชินถูกไหมเพื่อเอาคะแนนนิยมกลับมาถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อแล้วถ้าวันข้างหน้าเอาไม่เป็นไรตระกูลชินไปเดี๋ยวกูคุยกับทหารได้อย่างนั้นหรือเปล่าเขามองไงไหม
คือหมายความว่ารัฐบาลไหนเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งกองทัพเนี่ยปกติมันเขาก็คุยกันอยู่แล้ว
ครับ คุยกันอ๋อ
คือผมเนี่ยเคยเจอระดับแม่ทัพรอยตะเข็บเนี่ยนะครับแต่หลายปีมาแล้วเนี่ย
อ่า เออ
นะครับเขาก็พา มาสังสรรค์นะครับก็ ชนแก้วนะครับทักทายสัมพันธไมตรีกันเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าแม่ทัพริมตะเข็บชายแดนไทยทั้งหมด นะครับ พูดภาษาไทยได้ทุกคน
อืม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 
มันเป็นสเปคนี่เลยพูดภาษาไทยปลอเลยชัดเจน
อืมอืม อืมอืม
คือผมมองดูว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเมื่อเขาเล่นนะครับเล่นในเรื่องการสร้างกระแสชาตินิยมสูงเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็พูดง่ายๆว่าเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เชิงรุกตลอด
เขาจะคุมเกมในประเทศได้หมดเลย
และทางฝ่ายไทยก็เชิง ถูกต้อง
เอออ๋อ
นะครับ เพราะว่ามันเดิมพันอนาคต
เออเออ
ในประเทศของเขานะ
ครับ
แล้วเนี่ยนะครับกลับมาเนี่ยนะครับจะต้องมาป้องมารับผิดชอบ นะครับกับรัฐบาลอะไรกันในประเทศไทย
อืม
อืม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 
นะครับซึ่งพู ดวันนี้ก็พูดอย่างนี้
เออ
พรุ่งนี้ก็พูดอย่างนี้
เออ
คือรัฐบาลเราอาจจะชินกับพูดกับคนไทยนะแต่ไปพูดกับเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นนักรบมา
อืม เข้าใจถ้าอย่างนั้นอ่ะผมไม่รู้นะผมไม่รู้คุณจตุพรจะกล้าตอบป่ะอย่างนั้นคุณเซนก็คบไม่ได้ดิถ้านิสัยแบบนี้
คือปัญหามันไม่ใช่
แต่เขาพูดถึงคุณจตุพรด้วยนะ <laughs> เออ
ได้ คือผมเนี่ยนะครับผมกับเขาเนี่ยผมก็พูดตรงไปตรงมานะครับว่าผมเนี่ยต้องเห็นแก่ชาติบ้านเมืองของผมมากกว่าอยู่ดี
เออ อ่า อ่าเหมือนกัน
มิตรภาพนี่สิ่งสวยงาม
ครับ
เรื่องดินแดนถ้าผมไปเข้าข้างกัมพูชาผมก็ขายชาติ
อ่ะถูกฮะถูกฮะเออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้อยู่ฐานะผู้ลี้ภัยแต่พอผมเนี่ยนะครับสมเด็จท่านก็อยากเจอผมก็ไปเจอ
อ่า อืม
นะครับเจอก็มีมิตรไมตรีนะครับท่านก็เรียกผมให้น้องชายแล้วก็เจอกันหลายครั้งมาก
อืมอืม
นะครับแล้วเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั่นคือมิตรภาพ
อ่ะงั้นผมถามกับพี่ตู่ผมถามกับถ้างั้นผมก็พูดแทนนายกได้ไหมนายกเขาก็อ้างว่าเขารักชาติใช่ไหมเขาถึงต้องเจรจาไงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
นะครับ คือปัญหาว่าการเจรจาเนี่ยเอาแม่ทัพนักรบของตัวเองเนี่ยไปด้อยค่าเขาเนี่ย
เออ
ว่าพูดเอาเท่
เออ
นะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเป็นคนตรงกันข้าม
ครับ
ไอ้อันนี้มันไม่ได้อันนี้เรื่องใหญ่หัวใจกับเรื่องนี้
อืม เข้าใจ กำลังจะบอกว่าถ้าคุณไปพูดอ่ะเพื่อเจรจาแต่มันไม่ควรจะเอาทหารเราเนี่ยขึ้นไปประจานเขาถูกไหมไอ้อย่างนั้นยังจตุพรยังพอเข้าใจได้แต่นี่คือคุณเอาทหารไปบรรณาการตามที่พี่ตู่บอกถูกไหม
ถูกต้องเขาเป็นแม่ทัพ เหมือนตัดหัวแม่ทัพภาคที่สองไปมอบให้ประมาณอย่างนั้นแหละ
เออ
ถ้าเป็นโบราณแหละ
เออถึงให้เป็นเทคนิคมันก็ไม่ควรจะพูดประจานคนของเราอะถูกไหมมันไม่ควรจะบอกว่าคนของเราคืออีกฝ่ายหนึ่ง
ไอ้ คือแม้ว่ารู้ว่าทางกัมพูชาเขาไม่พอใจแม่ทัพสองยังไงเขาไม่พอใจ เพราะเนี่ย
เออ เออ
นั้นเขาจะพอใจได้ยังไงอ่ะ
เออ
จะไปพูดเอาใจเนี่ยครับฝั่งกัมพูชาโดยการไปด้อยค่าเนี่ย นะครับแม่ทัพของตัวเอง
เออ
นะครับถึงอย่างไรเนี่ยครับทางการกัมพูชาจะชอบแม่ทัพคนนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออใช่ก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
เพราะเขานำทัพในการต่อสู้อ่ะ
เออจริงเอออันนี้เห็นด้วยอ่ะก็เขาไม่ชอบแล้วยังไปพูดอย่างนี้เอาอย่างนี้ทำไมถึงคิดว่าจะอยู่ได้ไม่นาน อ่ะภูมิใจไทยไปแล้วนะหนึ่งอ่ะต่อเชิญฮะ
ทีนี้เนี่ย ภูมิใจไทยไปทีนี้พรรคร่วมที่เหลือ
อ่า
นับตั้งแต่นี้นะครับเรียงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคณะหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ไปแจ้งความเนี่ยนะครับ
หืม
เรื่องที่คุณวิ่งพูดกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ย
เออ
ที่กองบัญชาการสอบสวนกลางทางท่านนายนกเขาคุณสมชาย
อ๋อ
พี่เอกสมชาย
แสวงการอาจารย์
พี่เอสมชาย
คมสันโพคงก็ไปพรุ่งนี้ตอน 10 โมง
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนที่ทำเนียบเนี่ยนะครับคปท.ที่เขาชุมนุมอยู่เดิมเนี่ย
อืม
นะครับเขาก็ทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องนี้และคณะใหญ่ นะครับซึ่งจะนัดในการแถลงข่าวตอน 10 โมงในวันศุกร์
ครับ
นะครับ 40-50 คนหนึ่งในนั้นมีผมคุณสนธิลิ้มทองกุล
อ้าว
นะครับคุณสมชายแสวงการอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
อ่า วันศุกร์
อาจารย์ แก้วสัน
ครับ
คุณต้อยสนธยานโอ้เยอะแยะมากมาย 40-50 คนอ่ะ
จะทำอะไรฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วจะทำอะไรวันศุกร์
ก็จะมีการแถลงเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือการเรียกร้องให้คุณอุ๊งอิ๊งนั้น
อ่า
นะครับได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ จบไหมถ้าลาออกจบไหมเอาตรงนี้ก่อนถ้าลาออกจบไหม
เพราะนี่นะ คือปัญหาเรื่องราวเนี่ยนะครับเรื่องคดีความว่ากัน
อ่า
คือวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ย สิ่งแรกที่คุณอุ๊งอิ๊งเธอควรทำคือการขอโทษประชาชนนะ
แป๊บหนึ่งพี่ตู่อย่าหาว่าผมอย่างนั้นนะพี่ตู่โทษทีนะผมขอทีละช็อตได้ไหมถ้าเขาลาออกจบไหมผมว่าคนอยากฟังตรงนี้กลุ่มมวลชนจบไหม
ขอโทษบรรดาทหาร คือปัญหาเนี่ยนะครับมันก็ได้คลี่คลาย
อ่า
กันไประดับหนึ่งกันอย่างแน่นอน
อ่าอ่าอ่า
เพราะนี่นะครับ เพราะสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งเธอไม่เข้าใจเนี่ย ว่าการพูดอย่างนี้เนี่ย นะครับ ซึ่งแน่นอนเธอต้องเอะใจที่ว่าระดับการเจรจาเธอต้องเข้าใจว่าเธอไม่ได้เจรจาในฐานะหลาน เธอเป็นนายกรัฐมนตรี
อืมอืม
เธอน่าจะเอะใจว่าสมเด็จฮุนเซนเขาพูดด้วยท่วงทำนองระมัดระวัง
ครับ
ก็ต้องรู้ว่ามีการบันทึกเสียงแล้ว
อืม
นะครับเธอก็ยังเนี่ยนะครับพูดเหมือน
อืม
อะไรยังลันลากันในชีวิต
อ่ะแสดงว่าถ้าสมมติเขาไม่ออกและแถลงวันศุกร์แสดงว่าจะขีดเส้นถูกไหมว่ามีท่าทีจะลงถนนไม่รู้ผมคาดเลย
คืออย่างนี้
อย่างนั้นแบบพี่ตู่
เมื่อวันนี้ทางการกัมพูชาเนี่ย เขารวมพลังแสดงพลังเนี่ยนะครับของแผ่นดินเขาเนี่ย
อ่า อ่า
150,000 คนเพื่อปกป้องอธิปไตย
ครับ
นะครับในประเทศไทยนั้นนะครับจะ1 เท่า2 เท่า3 เท่าหรือจะ10 เท่านะครับที่กัมพูชาสำแดง
อืม
นะครับในเบื้องต้นหารือกันว่านะครับวันใดยังไม่ทราบ
อ่าอ่า
แต่ที่ในกำหนดแล้ว
อืม
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อ้าว อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือจุดจะแสดงพลังคนไทย
ถูกต้อง
รอวันศุกร์ประชุมแล้วเคาะวันอีกทีหนึ่งถูกไหม
วันศุกร์ 10 โมงจะแถลงส่วนสถานที่เนี่ย
อ่ะจดหน่อยจดหน่อย อ่า
จะแจ้งให้ทราบว่าแถลงหน้าที่อย่างใดเพราะเพิ่งประชุมคณะใหญ่กันมาเนี่ย
ครับ นี่คือม็อบไล่รัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นะ คือผมว่าเป็นการแสดงจุดยืนรัฐบาลยังไงไปอยู่แล้วนะครับคุณ
ไม่แต่มวลชนเอามากดดันเพื่อไล่รัฐบาลใช่ไหมตอนเนี้ย
คือผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นในรัฐบาลไปแล้วหรือยังกันเสียด้วยซ้ำเพราะว่าพอภูมิใจไทยเขาถอนเนี่ย
อ๋อ อ่า
ต่อไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณเห็นด้วยใช่ไหม
อ่าอ่า เออ
ประชาธิปัตย์คุณเห็นด้วยใช่ไหม
อ๋อนี่จะไปโทษนะ
กดดัน
จะไปกดดันพรรคอื่นเหรอคุณตู่
ถูกต้องก็แสดงว่าคุณเห็นด้วยกับท่วงทำนองของนายกรัฐมนตรีแบบนี้ใช่ไหม
อ่าเออชัดเจน เออ เออ
เพียงแค่นะครับครึ่งหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติที่เขาแตกมาเนี่ยมาทางนี้ก็จบแล้ว
อืม แสดงว่าถ้าไม่ออกอนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมคุณจตุพร
ถูกต้อง
อนุสาวรีย์ชัยคือหมุดหมายและหลังจากนั้นจะเป็นพรรคร่วมว่าคุณจะยังจะเกาะร่วมนาวานี้ต่อไปไหม
ถูกต้อง
โอ้โหถามตรงๆนะมีสวพันใหม่เขาบอกมวลชนน่ะเข้าใจได้ที่เรียกร้องแต่ไม่นำไปสู่รัฐประหาร
ถูกต้อง
ถูกต้องนะ
คือให้พวกเราทุกคนจุดยืนชัดเจนว่าไม่เอาการรัฐประหาร
ชัดเจนคุณจตุพรย้ำว่าที่จะออกมาคือไม่ได้รัฐประหาร
ไม่เอารัฐประหารนะครับ
เดี๋ยวบันทึกไว้เลย
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดยืนประชาชน
ครับ
ในเรื่องการเมื่อกัมพูชาเขาแสดงออก นะครับในเรื่องการปกป้องอธิปไตยของเขาเนี่ย
อืม
ถึง 150,000 คนเนี่ยตามสัดส่วนประชากรเนี่ยเรามากกว่าเขาเนี่ยครับเกือบ4 เท่าเนี่ย
อืม
นะครับเราก็ควรจะมีจำนวนนะครับเรียงกันตามสัดส่วนของประชากรของเขาในรองนายกเนี่ยนะครับน้องชายนายกเนี่ยมานำทัพเอง
โทษนะ ครับอ่า อ่า
นะครับของในประเทศไทยผมก็เชื่อว่าจะได้นะครับรวมหัวใจของคนทุกภาคส่วน
อ่า อืมอืม
นะครับส่วนวันเวลาก็จะนัดหมายนะครับจะแจ้งกันให้ทราบในวันศุกร์
อ่า มันจะไม่ใช่ลากไปแบบสมัยก่อนคือพรรคประชาธิปัตย์ลากไปลุงกำนันแล้วก็ยึดเลยไม่นะอ่า
ไม่หนึ่งการชุมนุมไม่มีอะไรยืดเยื้อ
อ๋อไม่ยืดเยื้อ
เป็นการสำแดงพลังและผมก็เชื่อว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงเถอะว่ามันไปไม่ได้แล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะว่ายังขาดอีกเนี่ยนะครับไม่กี่คนเท่านั้นนะถ้าถอนตัวออกตามพรรคภูมิใจไทยก็จบข่าวอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวผม
เรื่องการอยู่หรือไปมันเป็นเรื่องเล็ก
อ่าอ่า
นะครับแต่เพียงแต่ว่า จุดยืนเรื่องชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับก็ควรจะแสดงออกกันอย่าง นะครับอย่างกับสมสถานะของปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ออกก็วันศุกร์ประชุมและพรรคร่วมจะต้องแสดงท่าทีคิดว่าพรรคร่วมจะออกไหมอ่ะถามหน่อยคุณจตุพรช่วยวิเคราะห์หน่อยก่อนนอนดึกแล้ว
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับนักการเมืองเนี่ย
เออ
นะครับผมก็เป็นมาก่อนรู้จักกันทั้งนั้นนะไม่มีใครตรงนั้นที่ผมไม่รู้จัก
ครับครับ
นะครับในแต่ละพรรคการเมืองผมว่าเขาคงเห็นท่วงทำนองของประชาชน
อืม
นะครับเห็นเหตุผลของภูมิใจไทย
อืม
และอารมณ์เนี่ยนะครับในโลกโซเชียลมีเดียในวันนี้เนี่ยมันแรงที่สุดแล้ว
อ่ะถูกแรงมาก
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มองเห็นว่ามันไปไม่ได้ คุณจะกอดกันเนี่ยนะครับ
ครับ
และเพื่อจะรับชะตากรรมเดียวกันกับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูด
อยากออนไลน์โพสต์ของพี่ตู่เลยนะ
กับทางกัมพูชา
อนุสาวรีย์ชัย
นะครับ
อืม
คือหมายถึงว่าเป็นการมัดรวมเดียวกันจะต้องตอบคำถามนะครับก็คือหมายความว่าคลิปเสียงอันเนี้ย
ครับ
ยิ่งกว่า digital footprint ในอดีตเนี่ยนะครับเปิดทุกเวทีหาเสียงเลือกตั้งสมมุติว่าเขาเลือกยุบสภา
เออเออ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่ยุบสภาคนมันก็รับไม่ได้ใครฟังก็รับไม่ได้นะครับแม้ว่าแม้แต่ภาคที่สองท่านอาจจะไม่ถืออะไรก็ตาม
เออ ไม่ ใช่ใช่
แต่ว่าคนที่ถือเนี่ยคือทหารคนอื่นและประชาชน
อืม
นะครับผู้รักชาติบ้านเมืองยังไงไม่ถือกันไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะคุณจตุพรคือสมมุติว่าเขาลาออกขั้นตอนต่อมาแหมจริงๆผมก็ไม่อยากจะเกรงใจคุณจตุพรนะดึกแล้วแต่มันอดไม่ได้ขั้นต่อมาใครคือช้อยต่อไปล่ะที่จะขึ้นมา
ยังไม่ได้คิดเลย
แคนดิเดตนายก
ไม่คิดนะ
ไม่ได้คิดเลย
แน่ใจนะ
นะครับถูกต้องไม่มีเรื่องนี้และความจริงเนี่ยเรื่องมาตรา 144
เออ คุณอนุทินรับได้ไหมถามล่วงหน้าเลยคุณอนุทิน
คือหน้าที่ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้หน้าที่ผมเลย
เออ
นะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ของผมก็คือเห็นว่าไอ้สิ่งที่กระทำณวันนี้นะมันไปไม่ได้แล้ว
คุณต้องออก แสดงว่าถ้ามาตามขั้นตอนเป็นนายกคนใหม่จตุพรพรหมพันธ์เข้าใจได้ถูกป่ะ
ก็ว่ากันตามกระบวนการว่ากันตามกระบวนการ
อ่า อ่าจะได้ชัด
นะครับกติกาว่าอย่างไรนะครับอะไรที่ควรแก้ก็ควรจะแก้ทำให้มันถูกต้องเสีย
อ่า ครับ
นะครับก็ว่ากันตามกระบวนการนะครับผมไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นใคร
อืมอืม อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าใครก็ได้จะต้องมีหน้าที่ในการปกป้องชาติบ้านเมือง
อ่า ครับได้โอ้ชัดเจนขอบคุณมากอุตส่าห์พูดรายละเอียดเยอะมากเลยเป็นประโยชน์เลยขอบคุณมากพี่จตุพรขอบคุณนะฮะ
อืม
ครับครับครับสวัสดีครับครับคุณบุญคุณเมย์ครับสวัสดีครับ
5 ทุ่มแล้วขอบคุณมาก คนดูเยอะมากเลย 5-6 หมื่นเลยขอบคุณครับพี่
โอ้ย
ขอบคุณ
เยอะ
ขอบคุณ
ค่ะ
มาก
มากครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหชัดเจนนะอุ้ยขนลุกเลยอะ
อืม
จตุพรจะรวมตัวอนุสาวรีย์ชัย คุณสนธิจะมาด้วย
ใช่
นี่รู้ก่อนเลยนะ
ไปกันหมดเลยอ่ะ
ไปกันหมดเลยนะและไม่ได้ให้ปฏิวัตินะย้ำนะนี่ไปกันหมดเลยนะคืนนี้
อืม
58,000 กว่าคนที่ดูอยู่จริงเขาไม่ให้บอกนะพี่ตู่บอกแล้ว
อืม
บอกออนไลน์หน่อยสิให้เขียนหน่อยสิ ทุกคนจะได้รู้ว่าจตุพรจะไปรวมตัวอนุสาวรีย์ชัยศุกร์นี้ประชุมใหญ่
ครับ
และถ้านายกจะเป็นอนุทินเข้าใจได้
อืม
เอาละสิฮะ อุ้ยขนลุกขนลุกยิ่งเล่าแล้วก็ขนลุก นอนเลยดีไหม
เออ
เรานอนไหมณัฐวุฒิอยู่ไหมอ้าวอ่านเลยที่ไอ้ล่าสุดมีอะไรเข้ามาอีก
มีแถลงการ
คืนนี้อย่ากระพริบตานะคืนนี้อย่ากระพริบตานะอ่ะต่อมา
ก็ มีพรรคการเมืองแถลงการออกมาครับก็คือพลังประชารัฐมีแถลงออกมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบอกว่าพรรคพลังประชารัฐ
อนุสาวรีย์ชัยอะ
ใช่ครับมีความห่วงใยต่อสถานการณ์และการดำเนินนโยบายด้วยด้านความมั่นคงภายในประเทศภายใต้การนำของนายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอขาดประสบการณ์และชั้นเชิงการเจรจาต่อการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการบริหารราชการแผ่นดินต่อพี่น้องประชาชนและอารยประเทศโดยอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัวเจรจาที่ก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยงกับประเทศพร้อมกับแสดงถ้อยคำที่หมิ่นศักดิ์ศรี
อนุสาวรีย์ชัย
กองกำลังด้านความมั่นคงของประเทศที่ปกป้องรักษาอธิปไตยให้กับคนไทยด้วยความยากลำบากดังนั้นเห็นควรให้นายกรัฐมนตรีประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะผมคือหนังสือนี้ออกโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะฮะบอกในฐานะผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิตเหมือนที่เคยกล่าวอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภาว่าการดำเนินงานด้านความมั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจหลายมิติการเป็นผู้นำที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องความมั่นคงของชาติไม่ใช่เวทีให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือและสุดท้ายก็เกิดเรื่องที่ทำร้ายความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศขึ้น นี่เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยมีผู้นำที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ความเสียเปรียบและอ่อนแอภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีปัจจุบันผมขอยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องชาวไทยทุกคนทหารไทยทุกนายบนผืนแผ่นดินไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทยต้องไม่ยอมให้ใครมารุกรานเป็นอันขาด
พรรค
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
ลุงป้อม
ครับ
ล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กก่อนเลยเดี๋ยวกลัวคนไม่รู้ว่าจตุพรนัดรวมตัวชุมนุมใหญ่
จริงๆ
ได้ข่าวพี่ปองจะไปเป็นพิธีกรในไม่ใช่ค่ะงานวันศุกร์อะค่ะพี่ปองอัญชลีไพรีรักษ์อะ
พรุ่งนี้เหรอ อ้าว ชุมนุมใหญ่
ตอนแรกจะมารายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วแกบอกว่าแกติดจริงๆอืม
โอ้ตายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้
มีเพื่อไทยด้วย
แล้ว มีเพื่อไทยเหรอ
ใช่เพื่อไทยออกแถลงนะ
ไหนได้ว่าไงบ้าง
เพื่อไทยก็สั้นๆนะฮะโพสต์เอาไว้บอกว่าพรรคเพื่อไทยยืนหยัดภารกิจปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงกองทัพกระทรวงการต่างประเทศยึดหลักสันติวิธีในการแก้ปัญหาในสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีพลังใดจะเหนือกว่าพลังสามัคคีของคนไทยเพื่อประเทศไทย อันนี้พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยก็ให้สามัคคี
ใช่ครับ
จตุพรก็จะสามัคคีเหมือนกัน
อืม
จตุพรกับลุงสนธิ
ครับ
แล้วก็โอ้โหหลายคนคือบางคนจะบอกว่าคนหน้าเก่าแก แต่เขายืนยันว่าครั้งนี้คือต้องออกถ้ายึดจากคุณจตุพรนะแต่ไม่ได้เปิดทางว่าจะทำเหมือนกับก่อนหน้านี้เวทีหาความจริงประชาธิปัตย์ใช่ไหม
อืม
แล้วเปลี่ยนมาเป็นลุงกำนัน
ค่ะ
แล้วก็ลากยาวเลยเนี่ยนะฮะ มันน่าสนใจตรงนี้เมื่อกี้ที่คุณจตุพรพูดคือผมสงสัยมากทำไมฮุนเซนถึงกล้า ถึงได้รู้ว่าเขาไม่สนหรอกเขาเอาคะแนนนิยมเขาก่อน
อืม
แล้วถึงที่สุดสมมติชุดนี้ไปเขามั่นใจว่าเขาคุยกับทหารได้
อืม
มีอะไรเนี่ย
ล่าสุดค่ะเห็นบอกว่าจะปิดถนนรอบทำเนียบพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
ครับ
สน.ดุสิตค่ะตำรวจ
แจ้งมา
ใครแจ้งมา
แจ้งว่าตำรวจสน.ดุสิตค่ะ
เอาตำรวจปิด
ปิดการจราจร8
ครับ
โมงเช้าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะให้แจ้งให้ทราบต่อไป
เขามีข่าวบอกว่าอาจจะมี มวลชนจะไป
พรุ่งนี้กปตกคปท
คปท.
ชุดพี่นกเขา
ไม่ใช่ค่ะคุณพิชิตชัยมงคลคปทค่ะ
อ๋อก็พิชิต อ๋อแต่วันศุกร์เป็นของ พี่
อันนั้นอนุสาวรีย์เป็นอาสนธิ
คุณจตุพรไม่เขาประชุมกันก่อน
ประชุมก่อน 10 โมงแล้วเดี๋ยวจะบอกความชัดเจนนะ
ประชุมก่อน
อืม
แต่เรารู้ก่อนสำหรับคนดูไลฟ์
อืม
จุดใหญ่คืออนุสาวรีย์ชัย
ใช่พรุ่งนี้ไปทำเนียบพรุ่งนี้คปทไปทำเนียบ
อนุสาวรีย์ โอ้โหจะยังไงต่อแล้วเนี่ย
อืม ล่าสุดแม่ทัพกุ้งค่ะแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินภาคกลางเปลี่ยนภาพปกโซเชียลส่วนตัว
ไหนหันมาดิ
เอาภาพเดี๋ยวผมเอาภาพสี
เอาภาพสีดิแม่ทัพภาค2เหรอ
ค่ะ
เปลี่ยนภาพปกแล้วนี่ฮะ ไหนมาไหมอ่ะมีไหมอ่ะ
ต้องบอกปกบ้านฟ้า
ปกบ้านฟ้าได้ไหม โอ้56,000เนี่ยแหละฮะเพื่อชาติวันนี้เพื่อชาติ
เขียนว่าการป้องกันประเทศและพิทักษ์ราชบัลลังก์จะต้องชนะหรือตายเท่านั้นจะแพ้ไม่ได้เป็นอันขาด
ไอ้ใครส่งมาคืนนี้เจอกันที่ห้องนะใครส่งมา
<laughs> เมา
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ